ลายเต้ยเป็นลายแคนที่ใช้ประกอบการลำที่เรียกว่าลำเต้ยนะคะ ซึ่งเป็นการลำที่แทรกอยู่ในช่วงของการที่เรียกว่าลำลองนะคะ กล่าวคือในขณะที่หมอลำกำลังลำล่องนะคะ หรือลำลองบ้านเฮาเนาะค่ะ ตามทำนองลำไปเรื่อยๆนั้น จะมีการแสดงเต้ยสลับกับกลอนลำนะคะ สมัยโบราณเขาเรียกว่า กลอนลำนะคะ คือแม่ฉวีวรรณจังสิเนาะค่ะ ก็เป็นการลำ การลำแล้วก็สิมีการเต้ยนะคะ บ้านเฮาฮ้องว่าการเต้ย เต้ยสาวหมอลำนะคะ ก็เลยเป็นการแสดงลายเต้ยนะคะ สามจังหวะนะคะ ซึ่งเป็นการลำสลับ ฟ้อนรำสลับกับการลำล่องนะคะ การแสดงชุดนี้นักเรียนชั้น ม.5/2 นะคะ ควบคุมการแสดงโดยคุณครูอานนท์ พวงเนตร จบจากการแสดงชุดนี้นะคะ ยังมีการแสดงของนักเรียนชั้น ม.5 อีกสองชุดการแสดง ในชื่อชุดการแสดงว่า ตีกลองตุ้มอุ้มนางกองสีนะคะ จะเป็นการแสดงต่อเนื่อง และจะปิดท้ายด้วยนะคะ การเรียกขวัญ เรียก เขาเรียกอะไร เรียกขวัญนะคะ ของชาวผู้ไทย ชาวกะเลิงไทยย้อนะคะ เรียกว่าการแสดงหมอเหยานะคะ วันนี้จะมานำเสนอในชุดการแสดงหมอเหยานะคะ ค่ะ ก็เป็นการแสดงของนักเรียนชั้น ม.5 ค่ะ หลังจากจบการแสดงของนักเรียนชั้น ม.5 ทั้งสามชุดการแสดงแล้ว โรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษายังไม่หมดการแสดงนะคะ ยังมีโปงลางต่อด้วยดนตรีสากลขับกล่อมพ่อแม่พี่น้องเราบางซุ้มนิทรรศการนะคะ เก็บของนะคะ เป็นวันสุดท้ายของการโชว์นิทรรศการนะคะ เราก็ขับกล่อมไปเรื่อยๆ ในช่วงนี้นะคะ นักเรียนเราก็พร้อมรับรางวัลน้ำใจจากทุกท่านนะคะ ค่ะ ชุดการแสดงลายเต้ยสามจังหวะนะ